ดีต้อนรับสู่ช่องบุ๊กมาแล้วครับนะครับวันนี้จะมาแนะนำร้านอาหาร ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ในร้านก็มีห้องแอร์นะครับ หรือว่าโซนธรรมชาติก็เนี่ยนะครับ มีโซนธรรมชาติมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เหมือนนั่งกินอยู่ท่ามกลาง ป่าไม้เลยครับ ใครไปไหว้พระที่สุพรรณบุรีก็มาแวะทานได้นะครับ ที่ร้านเดอะเบียร์คาเฟ่อำเภอศรีประจันนะครับ ร้านนี้บรรยากาศเป็นธรรมชาติ อาหารน่ารับประทานนะครับ นี่นะครับ เราเดินไปดูบ่อปลาคาร์ฟข้างในอีกบ่อหนึ่งครับ เขามี ร้านคาเฟ่ห้องแอร์อยู่ข้างๆ ด้านซ้ายมือนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ มีปลาทักทายกันนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ สุนัขนี่นะครับดุมากนะครับ อย่าไปจับนะครับ ร้านนี้ใครไปทานแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับ อาหารอร่อยนะครับ แนะนำเมนูปลานะครับ ตั้งเหมือนว่ายน้ำได้นะครับ นี่เมนูหอยเชลล์ผัดชา น่องไก่ทอดนี่นะครับ ปลาตั้งเหมือนปลาว่ายน้ำได้เลยครับ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ ไปแล้วครับ